สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้หน่องจะมาเปิดข้อความนะคะ ที่เขาฝากมาบอกเราในค่ำคืนนี้นะคะ 15 ข้อความนะคะ แบบจุกๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกสถานการณ์ของทุกคนที่ได้เจอนะคะ แต่จะเปิดพลังงานก่อนนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณกับเขานะ ความสัมพันธ์นะ เป็นยังไงนะคะ <coughs> ตามด้วย Oracle นะคะ ข้อความ 15 ใบ คุณทั้ง โอเค คุณทั้งคู่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ความรู้สึกลึกๆเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเราทั้งสองคนอะผูกพันกันมากๆ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันมีอะไรแตกต่างกันเยอะมาก อาจจะเริ่มต้นกันจากเพื่อน อาจจะเริ่มต้นกันจากกัลยาณมิตรดีๆนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์นะคะ แต่ถามว่าลึกๆอะจินตนาการถึงการไปถึงขั้น marriage แต่งงานมั่นหมาย คืออยากจะอยู่กับคนนี้แบบเป็นคู่ชีวิตไหม จินตนาการนะคะ ถูกค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ Imagine เลยนะคะ ว่าอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าเราตั้งใจที่อยากจะทำให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ยมันน่าจะมีในเรื่องของ physical นะคะ ร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เสน่ห์อะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาว่าดึงดูดกับคุณหนักมากๆ แล้วคุณน่ะเหมือนเป็นคนที่แบบจับต้องยากมากๆ ดูเป็นไปได้ยาก ดูเกินเอื้อมเหลือเกิน <laughs> เจ็ดถ้วย The Star จะทำยังไงให้คนคนนี้มาเป็นของเรา จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันไปถึงขั้นว่า ลงหลักปักฐานแต่งงาน อยู่กินด้วยกัน อยู่กันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยากมากๆ แต่ใครหนึ่งคนในที่นี้ก็จะทำให้ได้ มันเป็นลักษณะของการที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างค่ะ อย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง ใครหนึ่งคนในที่นี้ไม่ได้รีบร้อนจะให้ความสัมพันธ์อะมันเริ่มเร็วจบเร็วไม่ใช่ การที่ความสัมพันธ์มัน slow down มันช้ามากๆเนี่ย เป็นเพราะหนึ่งนะคะ ความแตกต่าง สอง เขาไม่อยากพลาด อยากค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้กันและกัน เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ก็คือตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า serious relationship น่ะ นะคะ แต่แค่จะทำยังไงล่ะ ให้มันไป <laughs> ค่อยๆทีละสเต็ปสเต็ปในแบบที่ ก็ดูแบบ มั่นคง มั่นใจ แล้วจะไม่พลาด ไม่อยากพลาดอีกแล้ว เพราะกลัวที่จะผิดหวังเหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ long distance เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เราอาจจะมีโปรไฟล์อะไรหลายอย่างที่แตกต่างกันมากๆ มันเลยดูเหมือนแบบ มันยังเป็นไปไม่ได้นะตอนนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ในอนาคต ถึงแม้ว่าใครหนึ่งคนในที่นี้จะเกินเอื้อมกับอีกฝ่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่มันจูนกันคือ spiritual ค่ะ คือความรู้สึกจิตวิญญาณ ผูกพันกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้ Oracle นะคะ ที่หน่องเปิดออกมาเนี่ย ได้หมายเลข 2818 นะคะ เขาบอกว่าลองเชื่อมั่นในตัวเองดูสักครั้งสินะคะ รู้ตัวไหมว่าเธอคือคนสำคัญนะคะ การมีอยู่ของเธอเป็นของขวัญสำหรับใครบางคนนะคะ เธอไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาช่วยยืนยันคุณค่าของเธอ นี่นะคะ คือหน่องมองว่า เขาก็คงอยากลงหลักปักฐานกับคุณจริงๆนะ ไม่งั้น Oracle ไม่แนะนำแบบนี้หรอกนะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ล่ะค่ะ เราเลยรู้สึกว่ามันดูเป็นไปได้ยากเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะคะ หน่องมองว่าคีย์หลักสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ success ด้วยนะ นั่นก็คือเขารักคุณ ทีนี้ดูการ์ดข้อความนะคะ 15 ใบที่เขาจะฝาก ที่เขาอยากบอกคุณแล้วกันนะคะ ภายในค่ำคืนนี้นะคะ เราอีโก้สูงนะคะ ไม่ยอมใครง่ายๆ อยากยอมแต่ทำให้ไม่ได้นะคะ เราดีใจนะที่ได้รู้จักเธอนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกับเธอ ถ้าเราเปิดใจเธอจะทำให้เราเจ็บหรือเปล่านะคะ อยากคุยด้วย WhatsApp Instagram Facebook นะคะ Line Twitter Tinder Call Text นะคะ เราว่าพอแค่นี้ดีกว่าไหมนะคะ เราอยากรู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเธอ อยากเจอเธอเมื่อไหร่จะได้เจอเธออีกนะคะ Good night นะ หลับฝันดี ดูแลตัวเองดีๆนะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะ เธอเคยแคร์เราไหมนะคะ ออกแนว พารานอย Yes I do miss you cutie นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณค่ะนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาคิดถึง เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ ทำไมมารักตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ เราต้องการคนที่รักเราและก็เรารักจริง เราเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากด้วยนะคะ ไปสุดท้ายเขาบอกว่า ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ คนที่จะอยู่กับเธอไปตลอดก็คือเธอนั่นแหละนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ 15 ข้อความในค่ำคืนนี้ ม่วนๆจอยๆค่ะทุกคน พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงเนาะนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย